สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่แบบนัดช่างไว้จะมาติด alarm sensor นะคะ เช้านี้นะคะก็เพิ่งล้างหน้าเสร็จแต่งหน้ายังไม่ได้แต่งนะคะ ก็ ทำกาแฟแคปซูลมาดื่มนะคะ วันนี้คือแบบ ตื่นมาวันนี้คือตื่นสายเลยค่ะทุกคน ใดๆคือวันนี้นะคะ ก็ลงเป็นบำรุงหน้าไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะต้องเจอแดดอีกไหม ต้องเจอแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะต้องไปดูช่างติด alarm sensor นะคะ ก็คือเป็นสัญญาณการขโมยนั่นเอง เดี๋ยววันนี้กันก็จะใช้เป็นกันแดดจุฬาเฮิร์บ ของแตงโม แตงโมนะคะ นี่ sunscreen ใช้เหมือนเดิมเลย อันนี้ใช้ใช้จริงนะ อันนี้เป็นหลอดที่แบบจะหมดแล้วนะคะ แล้วก็สั่งมาเพิ่มแล้วด้วยนะคะ กันแดดก็คือทาลงไปแบบนี้เลยค่ะ คือเนื้อครีมของเขาเนี่ย เขาจะแบบ เหมือนเป็นแตกเป็นน้ำอะพอไปลงที่ที่หน้าเราใช่ไหม เหมือนเนื้อครีมเขาแตกเป็นน้ำอะทุกคน แล้วหน้าเขาจะแบบรู้สึกเหมือนแบบเขาซึมลงไปเลยอะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ทากันแดดนะคะ ทุกคนเคล็ดลับของกันก็คือทาหูไปด้วยนี่ กันยังไม่ใส่ต่างหูเนาะเพราะว่า ต้องทาหูด้วย แล้วก็ทาที่คอทาขึ้นแบบนี้นะคะ อืม หน้าก็ทายกขึ้นแบบนี้ แบบนี้เลย แล้วก็รอให้เซ็ตตัวแป๊บนึงค่ะ ระหว่างที่เรารอให้เซ็ตตัวนะคะ กันก็จะใช้กันแดดของ Banana Boat นะคะ ทาที่ตัวเลยค่ะ วอร์มก่อน แล้วก็ทาเลย ด้วยความที่แบบแดดแรงนะคะ แล้วก็ ฟิล์มยังยังไม่มาติดนะคะ ก็เลยม่านก็ยัง ยังไม่ถึงคิววันมานะ ก็เลยยังต้องทาแบบว่าบำรุง เยอะๆก่อน พอหน้าเริ่มเซ็ตตัวนะคะ กันก็จะใช้แป้ง กันใช้แป้งฝุ่นเลยค่ะทุกคน แป้งฝุ่นง่ายๆนี่แหละ คือยี่ห้ออะไรก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แป้งฝุ่นแล้วก็ใช้เป็นตัว แปรงนะคะ อยู่บ้านก็คือแค่นี้เลย ลงไปแบบนี้เลยนะคะ กันก็จะใช้แป้งที่แบบปรับหน้าให้แบบ ขาวนิดนึงนะคะ เนื้อสีชมพูนะคะ หรือใครจะถนัดใช้แบบไหนก็ใช้ได้เลย อันนี้คือกันก็จะลงแป้งแค่นี้นะคะ เพราะว่าอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ใช้ลิปนะคะของคุณกระแตนะคะ กระแตอาสยาม รู้สึกว่าสัญญาณ สัญญาณการขโมยฉันมาละ alarm sensor มาแล้วนะคะ ทาลิปก่อน ใช่จริงๆ ทาลิปเสร็จนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพี่ๆเขาติด alarm sensor กันนะคะ ก็คือเป็นสัญญาณการขโมย ไปแล้วค่ะ